สวัสดีค่ะ อัปเดตงานเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ราคาตัวละ 100 บาท ในคลิปวิดีโอนี้หนูจะรวบรวมอก 40 บวก 50 บวก อาจจะมี 60 บวกเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะพี่ๆ มันรวมๆกันอยู่อะเนาะเลยหยิบเข้ามานำมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ ติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่รับชมหนูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ ถ้า add LINE ไม่เป็นจิ้มลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ หนูแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ หรือยังทำไม่เป็นพี่ๆก็โทรเข้ามาได้เลยนะ งานแบบเอาแบบสะดวกสบายของพี่ๆได้เลยค่ะ เข้าใจแบบไหนพี่ๆทำแบบนั้นได้เลยค่ะ มีน้องๆทีมงานรอบริการตั้งแต่7โมงเช้าถึง5ทุ่มเลยนะคะ ไม่ได้รับสาย ไม่ได้ตอบข้อความ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เฉพาะเวลาที่น้องๆทีมงานพักเบรกนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่แถวอำเภอเสิงสางนะคะ สามารถแวะเข้ามารับชมที่หน้าร้านได้เลย มีสินค้าให้เลือกมากมายหลายมากๆเลยพี่ๆ ราคาเริ่มต้นแค่ 40 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 40 บาท อย่างเสื้อกันหนาวแบบนี้ก็ 100 บาท บ้านเราหนาวแล้วนะ มาค่ะ มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันได้เลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 เป็นงานสเวตเตอร์มีฮูดสีเทา ผ้าหนาอยู่นะพี่ๆ ท่านไหนที่ขี้หนา อุ๊ย มีกระเป๋าไหมอ๋อ คิดว่าจะมีกระเป๋านิดนึง ตรงกระเป๋าเขามีกระดุมแป๊กให้ด้วยนะพี่ๆ นี่ มีกระดุมให้ด้วยนะ อกได้ 42 ค่ะ พี่ๆ ชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลยนะ นี่ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ สีอะไร สีเหลือง เหลืองแบบเหลือง เหลืองแบบสว่างมากเลยนะพี่ๆ งานจริงสีสดมากๆ เหลืองแบบเหลืองแดงๆ เหลือง จะเรียกว่าเหลืองอ่ะ หนูก็จะบาปอีกเลยเนาะ
เหลืองส้ม
เหลืองส้ม ประมาณนั้นแหละ อกได้ 48 นะ ตัวนี้ผ้านิ่มมากพี่ๆ ผ้านิ่มจริงๆนะ นี่เป็นงานกระดุมด้วยเนาะ ด้านในจะเป็นแบบอุ่นๆเลยนี่ ขออนุญาตนะคะ นี่ อกได้ 48 ค่ะตัวนี้ ตัวต่อไป ว้าว สีม่วงสวยมาก ม่วงแบบม่วงนมๆนะ ม่วงคล้ายๆน้ำเผือกอะพี่ๆ อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ซื้อไปให้ลูกๆหลานๆใส่ขี่รถขี่เรือไปโรงเรียนหรือว่าจะใส่คลุมกันลมก็ได้นะพี่ๆ มันใส่ดีใส่สบายนะคะ ผ้านุ่มมาก จะบอกว่าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อกันเยอะมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อุ๊ย ตัวนี้น่ารักมาก เป็นสีชมพูพาสเทล งานปักรูปหัวใจด้วยนี่ นำมาอัปเดตให้แล้วนะ พี่ๆท่านไหนที่จะไปเที่ยวกินลมกินบรรยากาศชมวิว แต่ว่ากลัวหนาวมาค่ะ มาซื้อเสื้อผ้าที่หนูไปก่อน กันหนาวได้แน่นอนแล้วก็ไปรับลมแบบชิลๆเลยหน้าหนาวนี้ อกได้ 46 นะคะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ สีเทาสเวตเตอร์ ตัวนี้อกได้ 46 งาน สกรีนที่อกด้านซ้ายนะ เนื้อผ้าดีและใหม่มาก รับไปไม่ผิดหวังค่ะ เปิดถุงปุ๊บหอมปั๊บ มีเคล็ดลับ มีเคล็ดลับแต่ว่าไม่บอกนะ พี่ๆ <laughs> ไม่บอกนะ เดี๋ยวพี่ๆจะไม่ซื้อเสื้อให้กับหนู <laughs> ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้สีสวยมาก อกได้ 42 ผ้ายืดๆเด้งๆเลยนะ หนูพูดผิดไหมเนี่ย อ่ะ อกได้ 42 จริงๆ ผ้ายืดๆเด้งๆเลยพี่ๆนี่ แบบนี้เลยแต่ว่าตัวนี้ผ้าจะบางนิดนึงนะ เหมาะสำหรับใส่คลุมกันลม กันแดดได้ แต่ว่ากันหนาวน่าจะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ใส่นอนได้นะพี่ๆแต่ว่าใส่นอนได้นะ ผ้าบางๆแบบนี้ใส่นอนกำลังอุ่นเลย ใส่เสื้อกันหนาวตัวนี้นอนแล้วก็คลุมผ้านวมผ้าห่มของเราเนาะอุ้ยอุ่นมาก อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อกได้ 46 เป็นงานสเวตเตอร์สองสี เป็น two-tone เนาะ ด้านบนเป็นสีเทา ด้านล่างเป็นสีกรม งานปักด้วยนะพี่ๆ นี่ ไม่รู้ว่าพี่ใหม่เช็คแบรนด์ขึ้นไหม ไม่ยอมโชว์โทรศัพท์สักทีเลยวันนี้ ไม่รู้เป็นอะไร ตัวนี้อกได้ 46 นะคะ สีแดงตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ สีแดงตัวนี้อกได้ 48 นะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ด้านในเป็นแบบบุขนนุ่มๆ อุ่นๆ แบบนี้เลยพี่ๆ นี่ อกได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อุ๊ย ตัวนี้จะเป็นแบบ crop เอวลอยใช่ไหม เขาเรียกแบบนี้เนาะ
ใช่
ใส่กับกางเกงเอวสูงพี่ๆแฟชั่นหน้าหนาว โชว์พุงนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เห็นขน ขนที่ตัวเรานะ ไม่ใช่ขนอะไรนะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะนี่ ซื้อไปให้ลูกๆหลานๆใส่เขาชอบแต่งเนื้อแต่งตัวสำหรับเด็กผู้หญิงกำลังเป็นวัยรุ่นเนาะพี่ๆเหมาะเลยนี่ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้ผ้านุ่มมาก ด้านในน่าจะเป็นขนเพราะว่ามันอุ่น จับแล้วเนื้อมันอุ่นเนื้อมันนุ่มไปพี่นี่ อกได้ 40 นะ ตัวนี้ อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีกรมตัดกับลายทางสีขาว เป็นสีลายทางเลยนะ ตัวนี้ใส่แล้วอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ จะใส่แบบใหญ่กว่าตัว หรือจะใส่พอดีตัวก็ใส่กำลังสวยเลยนะพี่ๆเสื้อแบบนี้ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ งานซิปหน้าอกได้ 48 ไม่มีฮูดไม่มีหมวกให้นะ ใส่แบบนี้ อกได้ 48 ค่ะงานด้านในจะเป็นแบบอุ่นๆแบบนี้ เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆสำลีอ่ะพี่ๆคล้ายๆสำลีเลยด้านใน อกได้ 48 เลยนะ นี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ เป็นสีเขียว เขียวเขียวแบบเทาๆเทาๆเขียวๆสีสวย งานจริงสวย สีสวยมาก แล้วด้านหน้าตรงนี้เป็นงานแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
งานแบรนด์นั่นแหละ
ใช่ไหม เป็นงานแบรนด์เนาะ ไหนดูสิ นี่พี่ๆไปเช็คเอาได้เลยนี่
แต่ไม่รู้ภาษาอะไร
มีไหมคะ เอา ไม่รู้ภาษาอะไรจังวะ
4,200
290 คูณ
โอเค
0.21 สิพี่ใหม่ อกได้ 48 นะคะ อกได้ 48 นะพี่ๆตัวนี้ นี่สวยมาก ตัวนี้หยิบตัวใหม่เหรอ อ๋อ น้องมีสองตัว เมื่อกี้ตัวก่อนหน้านี้จะมีฮูดเนาะ ตัวนี้ไม่มีฮูดใส่เป็นแบบนี้ เอวลอยตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 งานสกรีนด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าสกรีนนิดนึง ด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
ไม่ได้พูด
เอาตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 งาน อุ้ยสวยอะสีสวยมากเลยพี่ๆไหนด้านใน อุ้ยด้านในก็เป็นแบบอุ่นๆเลยนี่ ด้านในก็เป็นแบบอุ่นๆ ซื้อไปฝากลูกชายหรือคุณผู้ชายนะพี่ๆ ตัวนี้เท่มาก ตัวนี้เท่มากๆเลย ซื้อไปฝากคุณพ่อใส่ก็ได้นะพี่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะ ย้อนวัยให้กับท่านนิดนึง อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 งานปักด้านหน้านะ งานปักด้านหน้า ตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นงานที่พี่ใหม่โชว์ราคานะพี่ๆ800 กว่าบาทเลยค่ะ คิดเป็นเงินไทย 800 กว่าบาทนะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ด้านในก็มีขนนุ่มๆอุ่นๆเหมือนกันนะพี่ๆแต่จะไม่นุ่มเท่ากับจะไม่อุ่นเท่ากับตัวที่มีบุขนแท้นะ อันนี้น่าจะเป็นแบบสังเคราะห์เนาะเขาเรียกว่านี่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 เป็นแบบขนๆแบบนี้พี่ๆถ้าเป็นขนๆแบบนี้จะอุ่น ตัวเมื่อกี้ก็อุ่นแต่ไม่อุ่นเยอะเท่าไหร่ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีเขียว อุ้ยน่ารักจังเลย ตัวนี้น่ารักมาก อกได้ 46 ค่ะพี่ๆแขนแต่งเป็นแบบนุ่มๆเลยนี่เห็นน้องมีขนด้วย น้องมีขนด้วยนะ อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 โอ้โห ดูเนื้อผ้าดูเนื้องานพี่ๆงานดีและใหม่มากเลยนะ ไม่เหมาะกับเป็นมือสองเลยเนาะ น่าจะเป็นมือหนึ่งมากกว่า บางตัวแกะป้ายออกกับมือเลยนะพี่ๆแต่ไม่สามารถโชว์ได้เนอะเพราะว่าน้องเป็นป้ายที่ติดมาแล้วถ้าเราไปซักมันจะติดเนื้อผ้านะหนูก็เลยทำการแกะออกให้เรียบร้อยเลยค่ะ <laughs> ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ตัวนี้ผ้าจะหนานิดนึงนะ ตัวนี้น่าจะเป็นงานป้ายงานแบรนด์ไหมคะพี่ใหม่
งานแบรนด์
งานแบรนด์เนาะ
32 ดอลลาร์
นี่ 32 เหรียญ เนี่ยพี่ๆดูสัญลักษณ์ก็น่าจะ
ขอโทษครับ
เอาเลยค่ะ
นี่ 32 ดอลลาร์
เอา นี่เห็นไหม เช็คก็ขึ้นแหละพี่ๆ แต่บางตัวมันอาจจะไม่ขึ้น หรือว่าเขาอาจจะขายไปหมดแล้ว มันก็ไม่มีในเว็บไซต์เนาะ เพราะว่าก่อนจะนำมาอัปเดตหนูก็เช็คแล้วรอบหนึ่งอะไรแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่ามาเช็คตอนทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนี่ มันไม่ขึ้นแล้ว เขาน่าจะขายหมดไปแล้วค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีฟ้า งานด้านหน้าเป็นงานสกรีนนะ ผ้านุ่มๆอุ่นๆเลยนี่ อุ่นจริง ไม่โม้ ขนนุ่ม ขนนุ่มจริงๆนะพี่ๆ มันอุ่นน่ะ ใส่แบบหน้าหนาวกำลังแบบ รับบรรยากาศดีๆไปเลยอะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ตัวนี้ผ้าบางนิดนึงนะพี่ๆ เป็นงาน V หน้า V หลังเลย เป็นงาน V หน้า V หลังเลยนะ อันนี้ก็ V ไปเถอะเนาะนี่ V แบบกว้างๆ อันนี้ V แบบพอดีพอดี อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีน้ำทะเล สีสวย สีสวยมาก นานๆจะมีเนาะสีแบบนี้ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็ขายปั๊บเลยเว้ยพี่ มันไม่ค่อยมีมาบ่อย ลูกค้าเห็นลูกค้าก็ชอบแล้วก็รีบแคปแล้วทักมาเลย ลูกค้าบางท่านแคปส่งภาพไว้แล้วกลับไปดูใหม่ แคปส่งภาพไว้แล้วก็กลับไปดูใหม่ ดูจบแล้วก็กลับมาตอบหนูทีเดียวว่ามีตัวไหนบ้าง อะไรประมาณนี้เลยพี่ๆ อ่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ทำแบบนั้นถูกต้องแล้วนะพี่ๆ เพราะว่าจะได้ทันตัวที่พี่ๆชอบนะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวไหนไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะคะ ตัวไหนหมดก็หมด ตัวไหนขายแล้วก็คือขายแล้ว เพราะว่าสินค้ามีอย่างละหนึ่งตัว หมดแล้วก็คือหมดค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อุ๊ย ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้จะเป็นแบบสีโอวัลตินนี่เห็นไหม แขนน้องแต่งมาแบบน่ารักมากเลยพี่ๆนี่ อุ๊ย เนี่ย แมทกับกางเกงยีนก็สวยเลยนะ นี่ เสื้อทรงนี้แมทกับกางเกงยีนสวยเห็นไหม ออกแนวแบบแฟชั่นไปเลย เสื้อกันหนาวที่เป็นแฟชั่นนำสมัย อ้าว ไม่ใช่สิ แฟชั่นตามสมัย ตัวต่อไป อุ๊ย ตัวนี้สวย สีสวย ลายสวย อกได้ 44 ค่ะ เนี่ย ซื้อไปฝากคุณพ่อ ซื้อไปฝากคุณแม่ใส่ เสื้อทรงนี้คนเฒ่าคนแก่ชอบใส่ พี่ๆใส่ออกมาแล้วดูดีนะ ดูหรูดูไฮโซเลย อกได้ 44 ค่ะ นี่ วิบวับวิบวับมาแต่ไกลเลยตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42เอาหมวกอยู่ไหนเนี่ยเอาหมวกอยู่นี่ ตัวนี้อกได้ 42 นะพี่ๆน้องมีเชือกรูด มีซิปด้านหน้า นี่ เห็นไหมมีวิบวับวิบวับแบบนี้เลย งานกระเป๋าหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ชายเสื้อน้องไม่ได้ขาดนะพี่ๆนี่ ชายเสื้อน้องไม่ได้ขาดนะคะ อันนี้เขาแต่งมาแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งตัวเลยนะ มันเป็นดีไซน์ของเสื้อค่ะพี่ๆอ้าวด้านหลังก็มีซิปให้นะคะนี่ ด้านหลังก็เป็นงานซิปนะ ใส่แหวกๆแบบนี้เลยก็ได้นี่พี่ๆ อุ๊ยเก๋มาก ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลยนะ ซิปหน้าซิปหลังเลยค่ะตัวนี้ อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อุ้ยตัวนี้ผ้านุ่มมาก ตัวนี้อกได้ 46 ด้านในเป็นอุ่นๆเลย เห็นไหมบอกแล้ว มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มมือ เนื้อสัมผัสมันดี อยากขายรีบมาซื้อนะคะ นี่ ด้านหน้า ด้านหลังนะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ อกได้ 48 อุ๊ยกระเป๋าเทศอะไรคะ
กระเป๋าเดียว
ไม่น้องไม่ได้มีกระเป๋าเดียว น้องมีด้านหลังให้จกด้วยนี่ น้องมีด้านหลังด้วยนะพี่ <laughs> นี่ ใส่ด้านใส่ตรงนี้เนาะใส่ปุ๊บทะลุมาตรงนี้ปั๊บเลยค่ะพี่ๆตัวนี้อกได้ 48 นะคะอ่ะถ่ายอยากถ่ายก็ถ่ายค่ะ อกได้ 48 นะพี่ๆตัวนี้ พี่ใหม่สงสัยเมื่อกี้จ้องใหญ่เลย น้องเป็นกระเป๋าติดต่อกันมาด้านข้างแบบนี้เนาะเท่มากเลยนะพี่ๆหนูไม่เคยเห็น หนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนพี่ใหม่นั่นแหละค่ะหนูดูตั้งแต่ตากแล้ว <laughs> ว่าทำไมเสื้อตัวนี้เป็นแบบนี้ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีม่วงๆช้ำๆอ่ะพี่ๆเหมือนคนโดนต่อยมาน่ะ <laughs> ใช่ไหมเขาเรียกสีม่วงไง สีม่วงเนาะ ม่วงๆช้ำๆม่วงๆแบบ ซอฟๆไปเลยอ่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ด้านใน ตัวนี้ก็นุ่มเหมือนกันผ้านุ่มๆอุ่นๆเลย คัดสรรตัวแบบสวยๆมาอัปเดต ตัวไหนไม่ดีก็ไม่ขายค่ะ เก็บมาทำคลิป นี่เห็นไหม เดี๋ยวหนูโชว์นิดนึง เสื้อหนูเท่ไหมพี่ๆนี่ หัวซิปหนู มันต้องเป็นแบบนี้แหละ ตัวดีๆก็อัปเดตขายไปให้พี่ๆได้รับชมนะ ตัวไหนมันไม่โอเค ก็เก็บไว้ใส่ทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ มีขาดบ้างมีชำรุดบ้างพี่ๆไม่ต้องตกใจค่ะ มีแต่ตัวสวยๆเลยที่คัดมาอัปเดตให้ รับรองได้ไปพี่ๆไม่ต้องผิดหวังเลย ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ อกได้ 48 เลยนะพี่ๆตัวนี้ผ้าจะบางนิดนึงนะคะ นี่ เป็นงาน two-tone ขาวดำด้านหน้าเป็นลายสกรีน แล้วก็เป็นปัก ลายสกรีนแล้วก็มีปักนะ ด้านหลังไม่มีลวดลายเลยค่ะ นี่ ตัวใหญ่มากๆ พี่ๆท่านไหนที่ไซส์ใหญ่หาเสื้อใส่ยากอก 40 50 60 หนูมีมาอัปเดตให้ค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 ตัวนี้จะคล้ายๆเสื้อ crop เอวลอย เพราะว่าใส่กับกางเกงเอวสูงจะพอดี กางเกงยีนตัวนี้ของหนูก็เป็นเอวสูงนะพี่ๆนี่ ใส่อยู่ ที่เอวกางเกงพอดีเลยเขาเรียกว่าอะไรขอบกางเกงใช่ไหม เออใส่อยู่ถึงขอบกางเกงพอดีเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 นะ นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าใส่แบบนี้ ถึงขอบกางเกงเลย ตัวต่อไป สีชมพูตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ งานสกรีนด้านหน้านิดนึงไม่เยอะ แต่สีจริงน้องสวยและสดมากๆ เนี่ย สวยมากเลยนะพี่ๆ งานจริงน้องสวยมาก อกได้ 46 ค่ะ ไหนมีนุ่มๆไหมตัวนี้ก็มีนุ่มๆเหมือนกัน อุ่นๆเหมือนกันนี่ มีก็มีค่ะ มีก็โชว์ ไม่มีก็โชว์ค่ะ <laughs> อยากพูดอยากคุยด้วยนะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะงาน ซิปหน้า เป็นงานแบบออกแนวเสื้อคลุมนะคะ ตัวนี้มีกระเป๋าด้านหน้าให้ พี่ๆเห็นป้ายเปล่าน้องเป็นงานป้ายนะ ไม่สนใจเลยหรอ ผ้าดีมากๆเลยนะพี่ๆงานป้ายนี้แบรนด์นี้ผ้าดีมากๆเลย เนื้อผ้านุ่มๆอุ่นๆเลย ถึงเขาจะไม่มีแบบซับด้านในให้แต่ว่าเนื้อผ้านุ่มและอุ่นมากเลยนะ ตัวต่อไปว้าว สีชมพู ชมพูอมม่วงตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ชมพูม่วงตัวนี้อกได้ 46 งานสีพื้นไม่มีลวดลายเลยนะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะนี่ อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 งานสกรีนที่อกด้านซ้าย เป็นงานสเวตเตอร์เนาะใส่สวมหัวไปเลย นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะอุ้ยตัวนี้สีสวย จะเป็นแบบเทาก็ไม่เทาจ้ะครีมก็ไม่ครีมอะไรแบบนี้เลยค่ะ อกได้เท่าไหร่นะ 48 ค่ะ อกได้ 48 ค่ะ พูดเยอะเกินไปก็ลืมเนาะอยากคุยด้วยเห็นไหมนี่มีสายรูดหมวกให้ด้วย สายรูดฮูดตัวนี้ไม่มีกระเป๋านะพี่ๆ ตัวนี้ไม่มีกระเป๋านะคะ นี่อกได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นงาน two-tone ขาวม่วง อุ้ยสีสวยมาก เก๋มากเลยนะพี่ๆ งานแบบนี้ใส่แบบออกมาเท่ๆเลย ใส่กับกางเกงยีนขากระบอกใหญ่ เนี่ยใส่กับกางเกงยีนสีสนิมแบบนี้ ก็สวยนะ นี่เห็นไหมสวยมาก อกได้ 46 ค่ะ นี่ ชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพแล้วทักมาเลยนะ ทักไม่เป็นก็โทรเข้ามาค่ะ โทรไม่เป็นจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ราคาตัวละ100 บาท 2 ตัวหนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 อุ้ยตัวนี้ผ้าดีมากๆเลยนะ เป็นงานซิปหน้า อุ้ยตัวนี้ผ้านุ่มและลื่นมือมากเลย มีราคาไหมคะ
มีครับ
เนี่ยพี่ๆดู ไม่นุ่มไม่ลื่นได้ยังไงน้องเป็นงานป้ายงานแบรนด์เลยนะ ขึ้นหงขึ้นห้างนี่หลายร้อยหลายตังค์เลยนะคะ มาซื้อมือสองกับหนูค่ะ ซักทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย100 บาท ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้50ค่ะ เข้าอก50แล้วเนาะ อกได้50ค่ะพี่ๆอกใหญ่ไซส์ใหญ่ก็มีมาอัปเดตให้นะ แต่จะมีมาไม่ค่อยเยอะนะพี่ๆรับทัน ต้องมารับให้ทันนะคะ เพราะว่าถ้าหมดก็คือหมด ต้องรอรอบหน้าอีกค่ะ <laughs> ตัวนี้อกได้50นะ นี่ สีสวยมาก สีจริงสวยมาก จะเป็นสีแบบเทาๆครีมๆ แต่ตัวนี้จะออกเทามากกว่า ตัวนี้อกได้52ค่ะ เป็นงานซิปหน้า ตัวนี้อกได้52เป็นงานซิปหน้านะพี่ๆ งานสกรีนด้านหน้าค่ะ ด้านหลังไม่มีลวดลายเลยนี่ อกได้52นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้54ค่ะ สีชมพู ชมพูแบบ ชมพูคล้ายๆชมพูกะปิ อกได้54นี่ ด้านเนี่ยชายเสื้อเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ เขาเย็บเก็บมาแบบนี้นะพี่ๆเหมือนคล้ายๆ แบบไม่มีขอบไร้ขอบไร้ตะเข็บน่ะ เนี่ยน้องก็เลยเป็นทรงแบบนี้เนาะนี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้อกได้54ค่ะ ตัวต่อไปว้าวสีม่วงตัวนี้สวยมาก สีม่วงตัวนี้สวยมาก อกได้50ค่ะพี่ๆตัวนี้ผ้าบางนิดนึงนะ ใส่นอนกำลังสวยใส่ขี่รถใส่กันแดดกันลมกำลังดีเลย แต่ว่าใส่หน้าหนาวก็ใส่นอน ใส่อยู่ในบ้านแบบนี้ สีสวยมาก อกได้50ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้52ค่ะ อุ้ยตัวนี้น่าจะเป็นงานแบรนด์ใช่ไหมพี่ใหม่เช็คให้หนูยัง
มีแต่ไม่ขึ้นครับ
เหรอสวยมาก เนี่ย งานสกรีนแน่นๆ ไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะพี่ๆดูด้านหลังเขา ดูด้านหลังดิ โอ้ยอกได้52นะคะ ตัวนี้อกได้52ชอบตัวนี้ก็แคปมาค่ะ ตัวต่อไป สีน้ำตาลเข้มตัวนี้อกได้54อุ้ยตัวนี้ก็ผ้าดีมากเลยนะ อกได้54เลยค่ะพี่ๆใส่แบบนี้ซุกมือเข้าไปค่ะ มีกระเป๋าให้นะคะ ตัวนี้อกได้54ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ว้าว ตัวนี้ก็อกได้ 54 เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสีชมพูกะปิ แล้วเป็นตัวยาวคลุมแบบเนี้ย ใส่แบบเนี้ย ใส่กับกางเกงสีดำด้านใน หรือจะใส่ตัวนี้เป็นตัวแบบยาวลงไปเลยก็ได้พี่ๆ อกได้ 54 นะ มันเลิศมากอะนางพญาสุดๆเลยตัวนี้ นี่ สวยด้วย ผ้าใหม่มาก ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 58 ค่ะ อกได้ถึง 58 เลยนะ พี่ๆ เป็นสีขาวครีมค่ะ ตัวนี้ไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ แล้วงานด้านในน้องบุขนมาเป็นขนอุ่นๆเลยนี่ ใส่ oversize ใส่ใหญ่กว่าตัวยังไงก็ดูสวยรูปทรงดีเลยนะพี่ๆ เป็นงานสเวตเตอร์ที่สามารถใส่เป็นตัวใหญ่กว่าตัวก็ได้ อกได้ 58 ค่ะ ตัวต่อไป หมดแล้วเหรอคะ ปิดท้ายที่ตัวนี้ค่ะ สีเทาเข้มอกได้ 50 มีกระเป๋า มีกระเป๋า อุ้ยกระเป๋าลึกมาก ตัวนี้อกได้ 50 ค่ะ เป็นงานป้ายไหมเนี่ยทำไมผ้านุ่มจัง หาป้ายไม่เจอ สงสัยเขาตัดออกแล้ว อกได้ 50 นะพี่ๆ โอ้โห ใหญ่มาก เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาว อก 40 บวกกับ 50 บวก ให้พี่ๆได้รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ